มึงกำลังหาอะไรอยู่วะ มึงกำลังหาหลวงพ่อพญาไฟอยู่ใช่ไหม
พูดเรื่องอะไรของเอง
ไอ้กดไอ้โกหก มึงเห็นหน้ากูเป็นควายอย่างไงวะ
ก็เหมือนอยู่นะขาแค่เขา
มึงยอมรับความจริงไปดีกว่า ยังไง
เฮ้ย กัดกันอีกแล้วเหรอพวกมึงอะ
ไอ้กดมันเอาเพื่อนมาขโมยของครับเสี่ย
ไอ้กด มึงกล้าขโมยของของกูเหรอ
ไม่ใช่นะครับเสี่ย ผมกับเพื่อนก็แค่ช่วยกันเช็คของว่าอยู่ครบไหม
กูไม่ได้สั่ง
หงสั่งเอง นายกดนายช่วยอะไรฉันสักอย่างสิ
อะไรล่ะครับ
พรุ่งนี้ตอนไปโกดังสินค้าช่วยไปดูที่โกดังให้หน่อยว่าพ่อฉันเอาของเก่าของแม่ไปขายหรือเปล่า
อ๋อ ได้ครับ ว่าแต่ผมจะรู้ได้ไงครับว่าของชิ้นไหนคือของแม่คุณหง
เดี๋ยวฉันบอกไว้นายไปถึงนายก็จะรู้เอง
ครับ
เตี่ยชอบเอาผ้าแม่มาขายหงบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้ทำแบบนั้น
เตี่ยไม่ได้ทำอะไรนะ หรืออย่ามาพูดส่งเดช
แล้วนี่อะไร
ก็ ก็ผ้าไง
ผ้าแม่ ถ้าหงไม่ให้นายกดมาหาป่านนี้เตี่ยก็ขายไปหมดแล้ว เตี่ยขายหมดทุกอย่างจนหงจะไม่มีอะไรให้ดูต่างหน้าแม่แล้ว
เออไม่ขายก็ไม่ขาย ไอ้หาน มึงหาเรื่องกูอีกแล้วไปกลับ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ